โอเคนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยนะกับช่องดูสกอร์ไทยแลนด์นะครับผมวันนี้เราก็กลับมาอยู่ในโปรแกรมวิเคราะห์บอลดูสกอร์ ดอท เน็ต กันอีกเหมือนเดิมนะครับส่วนวันนี้เรามาวิเคราะห์คู่ไหนเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะนี่เป็นการพบกันระหว่างเชลซีเปิดบ้านและการมาเยือนของลิเวอร์พูลเวลาสี่ทุ่มของคืนนี้ด้วยนะครับผมเป็นรอบชิงแล้วนะมาดูผลการแข่งขันคลิปที่แล้วครับเรอัลโซไซดัดนะครับผมแพ้กับเบียร์เรอัลไปหนึ่งประตูต่อสามครับส่วนลีดยูไนเต็ดเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ไปสามประตูต่อหนึ่งครับสลับกันเลยครับแต่ไปสองคู่เต็มสลับคลิปที่แล้วครับมาดูสถิติห้านัดหลังสุดของฝั่งเจ้าบ้านนะครับผมฝั่งทางเชลซียิงไปทั้งหมดสิบลูกนะครับผมห้านัดหลังสุดส่วนอันดับอยู่อันดับที่สิบคะแนนรวมทั้งหมดสามสิบห้าครับส่วนฝั่งทางทีมเยือนนะครับผมลิเวอร์พูลยิงไปทั้งหมดสิบหกลูกนะครับผมห้านัดหลังสุดอันดับอยู่อันดับที่หนึ่งคะแนนรวมทั้งหมดหกสิบครับส่วนราคาต่อรองวันนี้ทีมเยือนเป็นทีมต่อนะครับผมราคาต่อรองอยู่ที่เสมอควบครึ่งนะครับส่วนค่าสูงต่ำอยู่ที่สามลูกครับอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วกดคำนวณผลเลยครับ รอสักครู่นะครับผมเดี๋ยวผลการคำนวณก็จะออกมาเลยครับก็มาแล้วนะครับสำหรับผลการคำนวณนะโอกาสที่จะมีสกอร์สูงที่ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแนะนำเป็นสูงแรกสูงเต็มเลยนะครับโอกาสที่เจ้าบ้านชนะมีอยู่ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ทีมเยือนมีอยู่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ วันนี้สูตรให้ห่างกันถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยวันนี้ใครที่อยากจะตามนะครับผมให้ตามฝั่งทางทีมเยือนหรือว่าฝั่งทางลิเวอร์พูลนะครับผมวันนี้เป็นต่อได้สบายๆนะครับผมใครที่อยากจะตามนะลิเวอร์พูลคุณสวัสดิ์แน่นอนครับวันนี้น่าจีกันได้เยอะนะครับผมแนะนำเป็นสูงแรกสูงเต็มตามสูตรบอกเลยนี่มีโอกาสที่จะมีสกอร์สูงถึง เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมวันนี้น่าจีกันได้เยอะนะลองทายสกอร์คู่นี้เข้ามาดูนะว่าสกอร์คู่นี้จะจบที่เท่าไหร่ถ้าทายเข้ามาถูกนะครับผมรับโปรแกรมตัวนี้ไปใช้งานฟรีๆได้เลยเราคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับเอามาตอนที่คู่ที่สองของวันนะครับผมเป็นการพบกันระหว่างวูฟแฮมตันเปิดบ้านและการมาเยือนของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเวลาสองทุ่มครึ่งของวันนี้ด้วยนะครับเรามาดูฝั่งทางวูฟแฮมตันนะครับทางเจ้าบ้านยิงไปทั้งหมดสิบเอ็ดลูกนะครับผมห้านัดหลังสุดส่วนอันดับอยู่อันดับที่สิบเอ็ดคะแนนรวมทั้งหมดสามสิบห้าครับส่วนฝั่งทางทีมเยือนนะครับผมเชฟฟิลด์ยิงไปทั้งหมดเจ็ดลูกนะครับผมห้านัดหลังสุดส่วนอันดับอยู่อันดับที่ยี่สิบคะแนนรวมทั้งหมดสิบสามครับส่วนราคาต่อรองวันนี้เจ้าบ้านเป็นทีมต่อนะครับผมราคาต่อรองอยู่ที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับค่าสูงต่ำอยู่ที่สามลูกครับกรอกทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คำนวณผลไปเลยครับรอสักครู่นะครับผมเดี๋ยวผลการคำนวณก็จะออกมาเลยครับมาแล้วนะครับสำหรับผลการคำนวณนะคู่ที่สองของวันวันนี้นะครับผมมีโอกาสที่มีสกอร์สูงถึง เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมแนะนำเป็นสูงแรกสูงเต็มตามสูตรบอกเลยนะครับการที่เจ้าบ้านชนะมีอยู่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ทีมเยือนมีอยู่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ วันนี้สุดให้ห่างกันถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีกแล้วนะครับผมนี้ใครที่อยากจะตามให้ตามฝั่งทางวูฟแฮมตันได้เลยวันนี้ฟันธงนะครับแนะนำเป็นสูงแรกสูงเต็มตามสูตรบอกนะครับณวันนี้น่าทีกันได้เยอะนะครับผมมีโอกาสที่มีสกอร์สูงถึง เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยนี้เชียร์วูฟแฮมตันมันแน่นอนครับผมฟันธงครับลองทายสกอร์ทั้งสองคู่วันนี้เข้ามาดูนะครับผมว่าสกอร์ทั้งสองคู่วันนี้จะจบกันที่เท่าไหร่นะถ้าทายเข้ามาถูกทั้งสองคู่นะครับผมรับโปรแกรมตัวนี้ใช้งานฟรีๆได้เลยลองคอมเมนต์เข้ามาได้ใต้คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับสูตรใช้งานง่ายนะครับผมแค่กรอกข้อมูลไปไม่กี่อย่างแล้วกดคำนวณผลผลการคำนวณก็จะออกมาแบบนี้เลยนะครับผมใครที่สนใจนะสมัครลิงก์ใต้ description ได้เลยไม่มีรอตอบสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาสำหรับผมแล้วนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะ บาย